โบราณอร่อยไหมคะชอบไหมคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้ใช้เวลาหกเดือนนะคนคิดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แต่กินเท่าไหร่ก็ปรับไปปรับมาจนแบบเพื่อให้พยายามเอาใจลูกค้าแบบหลายๆหลายๆหลายๆรสชาติอะไรอย่างเงี้ยให้ได้มากที่สุดก็ดีใจมากๆค่ะ และบอกก่อนนะ เออไม่ใช่แค่ว่าในในเดือนนี้อะค่ะทั้งเดือนเนี่ยสามารถเอาน้ำจิ้มข้างนอกมาได้เนี่ยแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีน้ำจิ้มเด็กตามที่เราตั้งโพไปในในเพจสุกี้ตี๋น้อยนะคะพรุ่งนี้เราจะมีเสิร์ฟน้ำจิ้มเด็ก ที่ร้านสุกี้ตี๋น้อยทุกสาขานะคะ อยากให้ลูกค้าเอ่อลองลองไปลองไปทานได้ที่จริงไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กอย่างเดียวนะคนมองว่าลูกค้าผู้ใหญ่ที่แบบ อาจจะไม่ชอบทานเผ็ด
ลองดูรสชาติใหม่อ่าที่ไม่เผ็ด
ใช่ก็สามารถมาลองได้นะคะน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มเนี่ยเดี๋ยวคนจะพัฒนาไปเรื่อยๆแน่นอนยังมีอะไรหลายอย่างที่อยากทำนะคะ ส่วน ปิด ก็ ขอบคุณขอบคุณคุณนพมากๆนะคะที่เข้ามา
โอ้ยินดีครับยินดีอยู่แล้วครับ
เอ่อมามาให้เกียรติคนในวันนี้นะคะ
ยินดีครับ
แล้วก็อยากจะขอบคุณ ทั้งสปอนเซอร์งานทั้งทุกคนทุกซัพพลายเออร์ที่มาในวันนี้ที่มอบอาหารให้กับ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะมอบความอร่อยให้กับลูกค้าแล้วก็ขอบคุณทีมงานสุกี้ตี๋น้อยสามร้อยคนที่อยู่ตรงนี้มากๆที่ทำให้งานมันสามารถราบรื่นได้ค่ะแล้วก็ทีม organizer แล้วก็อยากจะขอบคุณที่สำคัญที่สุดเลยสุกี้ตี๋น้อยจะไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีลูกค้า เอ้ยพูดเราก็ขนลุกจริงๆนะเพราะว่า เออจะขอบจะสุกี้ตี๋น้อยจะไม่มีทุกวันนี้ถ้าไม่มีคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ที่ support เราที่รักเราและให้การดูแลเรา และติชมเราเพื่อให้เราได้พัฒนามาถึงทุกวันนี้จริงๆค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้มากๆค่ะหวังว่าลูกค้าจะทุกคนจะ enjoy กับอาหารแล้วก็ enjoy กิจกรรมพิธีกรแล้วก็รอรางวัลสามแสนบาท
อืม
เย็นนี้ด้วยนะคะ
นะครับโอ้โหคุณเฟิร์นพูดขนาดนี้ปรบมือให้คุณเฟิร์นหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหคุณเฟิร์น วันนี้ขอบคุณมากๆเลยผมไม่แปลกใจว่าทำไม เอฟ ซี ของสุกี้ตี๋น้อยถึงได้มีเป็นล้านคนและจะมีเป็นอีกละสิบล้านยี่สิบล้านคนในเร็วๆนี้
คุยกับทีมงานไว้อันนี้เราหนึ่งล้าน follower เนาะเลยแจกหนึ่งล้านบาทสองล้าน follower ต้องแจกสองล้านบาท
ก็ จะแจกอีก
แถมงานนี่จะต้องใหญ่กว่านี้อีกหรือเปล่าคะ
อ่า
<laughs> ตอนนี้เราหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นคนแล้วนะคะ follower เราเจ็ดหมื่นกว่าคนนี่ภายในเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์
อ่า
เร็วมาก
แสดงว่าอีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงสองล้านคุณก็มาเอาเงินสองล้านกันมาอีกทีนึงได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะเลยช่วยแชร์เพื่อนๆด้วยนะมาช่วยติดตามเราหน่อยนะคะ
สำหรับเพื่อนๆที่ฟังอยู่ทางไลฟ์นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามสุกี้ตี๋น้อยนะครับก็นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดเลยนะจะได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ในอนาคตนะครับ แล้วก็ติดตามโปรโมชั่นดีๆสำหรับวันนี้นะคุณเฟิร์นขอบคุณมากๆนะครับที่มาแบ่งปันเรื่องราว วิสัยทัศน์แล้วก็ความสนุกรวมถึงความตั้งใจในการพัฒนาสุกี้ตี๋น้อย ที่ทำให้เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่นะที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และขาดไม่ได้เลยก็คือผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้นะครับ แล้วก็คนที่ฟังไลฟ์อยู่เนี่ยน่าจะได้เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นของคุณเฟิร์นนะแล้วก็ทีมสุกี้ตี๋น้อยทุกคนที่ไม่เคยหยุดนิ่งพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับพวกเราอยู่ตลอดประสบการณ์ที่อิ่มอร่อยคุ้มค่าคุ้มราคา นี่คือสุกี้ตี๋น้อยเลยขอเสียงปรบมือให้คุณเฟิร์นดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณคุณเฟิร์นมากๆเลยขอบคุณมากๆครับดีใจที่ได้สัมภาษณ์คุณเฟิร์นวันนี้
ขอบคุณคุณนกมากมากค่ะ
หวังว่าเราจะได้เห็นสุกี้ตี๋น้อย สิบ ล้าน follower เร็วๆนี้ครับคุณเฟิร์น
ใช่สิบล้านเลยเนาะ
สิบ ล้านเลยนะ
แจกสิบล้านบาทด้วยไหมคะ
เอาไหมครับ สิบ ล้านบาทเอาไหมล่ะครับ เอาครับอ่า
สิบล้าน follower
โอเค อย่าลืมติดตามกันอย่าลืมกดแชร์กันไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมส่งเวทีต่อสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณนกด้วยนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะ